เอาละ ก็ค่อนข้างเหนื่อยล้าเพราะว่าการเล่นในสภาพสนามที่แฉะนี้จะใช้แรง มากกว่าเก่าประมาณสองเท่านะครับฉะนั้นนักเตะคนไหนมีฟิตมาเนี่ยก็จะค่อนข้างเหนื่อยครับ อ่ะลูกนี้กัปตันจอร์จของเราครับเป็นคนมาเตะมุมครับ ปั่นซ้ายนี่เรามาดูลุ้นกันลูกนี้นะครับ สนุกครับ เกมวันนี้ครับ ผู้ทำประตูที่หนึ่งของ UNION KORAT ได้แก่นฤพลชูดกระโทกครับโอ้โหสุดยอดจริงๆขออภัยแฟนคลับ Loengnokta ด้วย
เบอร์หมายเลข ยี่สิบแปดครับศุภกฤช จิรัฐติโรจน์ครับ
สุดยอดครับโอ้โหสุดยอดมากๆครับ
ครับ UNION KORAT ออกนำไปก่อน